ไอ้แก้วสีเขียวเนี่ยครับคือสไปรูลิน่าทั่วไป
อ่ะคะ
นะครับมันจะเป็นสีเขียวล้วนๆเลย แต่พอเป็น
อ๋อคลอโรฟิลเต็มเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ แต่พอเป็นสาหร่ายเกลียวทองจริงๆเนี่ยมันจะเป็นเขียวแกมน้ำเงินแล้วอาจารย์จะเห็นว่ามันจะมีสีส้มๆลอยอยู่
เหมือนเป็นทอง
ใช่ครับ จริงๆแล้วมันคือสารสีที่อยู่ข้างใน มันมีทั้งคลอโรฟิลที่อยู่ข้างใน
ค่ะ
นะครับ มีทั้งสารสีน้ำเงินที่เรียกไฟโตไซยานิน ซึ่งอันเนี้ยช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้ร่างกายแข็งแรงได้ดีมาก
ค่ะ แก่ช้าว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ อีกอันหนึ่งที่สีส้มอย่างที่เรารู้จักกันอยู่ก็คือเบต้าแคโรทีนที่อยู่ในแครอท
ซึ่งตามปกติเรากินแครอทเป็นฝักๆเลยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นความแตกต่างเนี่ยคือคุณค่าของมันที่สำคัญคือสาหร่ายเกลียวทองของ Maxxlife GD1 เนี่ยนะครับ ความแตกต่างเลยคือวิธีการเลี้ยงครับ
เขาเรียกยังไงคะ
นะเราเรียกวิธีการเลี้ยงแบบนี้เรียกว่า monoculture ซึ่ง
ค่ะ
ก่อนที่เข้าถึงวิธีการเลี้ยงต้องบอกก่อนว่า คุณภาพและมาตรฐานเนี่ยครับเราได้เป็นคนที่ได้ ISO 22000 นะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นรายแรก ๆ ในโลกเลย เพราะว่า
ค่ะ
ISO 22000 เนี่ยมันพูดถึงการควบคุมการผลิตตั้งแต่การเลี้ยง เกษตรกรเนี่ยซึ่งปกติเกษตรกรเนี่ยทั่วไปเลี้ยงเพาะเลี้ยงต่างๆเนี่ยมักจะไม่มีมาตรฐาน แต่อันนี้เป็นฟาร์มที่ได้ ISO ด้วยได้ HACCP ได้แม้กระทั่งฮาลาล นะเพราะฉะนั้นครบหมดทุกอย่างเลย
ค่ะ
พอทานเข้าไปเนี่ยสาหร่ายเนี่ยเป็นโปรตีนสูงถึง 63%และที่สำคัญคือเราเรียนมาตั้งแต่เด็กว่า โปรตีนซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
ค่ะ
ทีนี้พอเราไม่กินโปรตีน มันไม่มีอะไรไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเนี่ยร่างกายเราก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆ
ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นโรคอย่างทุกวันนี้ที่เขาบอกว่าเป็นโรคอวัยวะภายในเสื่อม ทีนี้ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราเสื่อม นะฮะอาจารย์คิดง่ายๆครับว่าลองจับถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นหรือถ้ายังแข็งแรงอยู่เนี่ยกล้ามเนื้อเราจะแข็ง
อ่าฮะ
พอเป็นผู้ใหญ่เนี่ยอย่างว่าเราไปจับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยหรือคนที่อายุสัก70กว่าหรือ60กว่าเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าเนื้อเขาจะเหลว
มันคล้อยมันย้อย
ๆใช่ครับจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เกิดจากการเหี่ยวแต่มันเกิดจากกล้ามเนื้อข้างในอ่ะมันหาย
อ๋อค่ะ
นะเพราะฉะนั้นพอกินสาหร่ายเข้าไปเนี่ยนะครับได้ทั้งวิตามินได้ทั้งแร่ธาตุแล้วมีกรดอะมิโนสูงถึง18ชนิด
งั้นมันก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้เราได้ด้วย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นพอทานไปปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าเราสดชื่นขึ้นนะครับนอนหลับสบายแล้วมีแรงมากขึ้น